ยังคงอยู่ที่เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเมื่อวานนี้ทำเนียบขาวได้ออกมาเปิดเผยแผนการลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแต่ปรากฏว่าผลตอบรับจากตลาดการเงินนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าตลาดหุ้นต่างก็ปรับตัวลดลงกันเป็นแถบและก็มีคนตั้งข้อสงสัยด้วยนะครับว่าลดภาษีมากขนาดนี้รัฐบาลจะไปหารายได้จากไหนครับ แผนลดภาษีที่มีความยาวเพียงหน้าเดียวของทรัมป์ที่ออกมาเมื่อคืนวานนี้เพื่อปฏิรูประบบภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้รับการประกาศโดยนายแกรี่โคนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาทำเนียบขาวฝ่ายเศรษฐกิจและนายสตีเวนมนูชินรัฐมนตรีคลังโดยเนื้อหาสำคัญกำหนดให้ลดภาษีนิติบุคคลครับจาก 35% เหลือ 15% สำหรับธุรกิจของสหรัฐทั้งในและต่างประเทศแต่ผ่อนปรนให้กับธุรกิจขนาดเล็กหลายล้านรายได้รับการเก็บภาษีเหลือ 15% ด้วยนอกจากนี้ยังปรับลดระดับอัตราภาษีบุคคลธรรมดาจากที่ใช้อยู่ 7 ระดับเหลือเพียง 3 ระดับก็คือ 10% 25% และ 35% เพื่อลดความยุ่งยากในการคำนวณภาษีและยื่นแบบเรียกคืนภาษีครับ รัฐมนตรีคลังบอกครับว่าการลดภาษีภาคธุรกิจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวได้ถึง 3% ต่อปีครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาแต่นักวิเคราะห์ชี้ครับว่าการลดภาษีเหลือ 15% จะทำให้รัฐบาลขาดดุลงบประมาณถึง 2 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง 10 ปีข้างหน้าครับหากไม่มีแผนการลดงบประมาณใช้จ่ายที่เหมาะสมมารองรับและการปรับลดภาษีไม่อาจกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านนักลงทุนก็ผิดหวังกับข้อเสนอนะครับทำให้ดัชนี S&P 500 ดาวโจนส์และ NASDAQ ต่างก็ปิดตลาดเมื่อวานลดลงไป 0.1% โดยนักลงทุนมองว่าการลดภาษียังไม่มากพอครับและยังขาดรายละเอียดเอกสารหน้าเดียวไม่เหมือนกรอบนโยบายที่จริงจังและเป็นเพียงกิจกรรมโปรโมทในโอกาสที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งครบ 100 วันเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นครับแผนปฏิรูปภาษีจะถูกโต้แย้งอย่างหนักในรัฐสภาแต่รัฐมนตรีคลังเผยว่าก็พร้อมจะไปเจรจาปรับแก้ไขร่างกฎหมายกับพรรคเดโมแครตและพร้อมเลือกช่องทางที่ไม่ต้องผ่านเกณฑ์เสียงสนับสนุน 60 เสียงในวุฒิสภาโดยอาศัยเพียงเสียงข้างมากก็พอแต่ว่าทางเลือกนี้ก็มีข้อเสียนะครับจะทำให้ร่างกฎหมายมีอายุบังคับใช้ได้แค่ 10 ปีครับ